คุณเบื่อไหมกับการหาครีมที่ปลอดภัยมาบำรุงผิวหน้า ใช้แพงแค่ไหนก็ไม่เห็นผล วันนี้นุ้ยนะคะ มีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอ นั่นคือครีมนมผึ้งสดค่ะ ผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ เจ้าแรกในประเทศไทย คัดสรรส่วนผสมเนี่ยจากแหล่งธรรมชาติที่ดีที่สุด ปลอดภัยไร้สารประหลอดค่ะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ นุ้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังคุณสมบัติของครีมนมผึ้งสดกันก่อนค่ะ เราคงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะ เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยผิวหน้าก็ต้องหย่อนคล้อยไปตามกาลเวลา ซึ่งการที่ผิวหน้าของเรานะคะ ไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็เพราะว่าการขาดคอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้นวัตกรรมครีมบำรุงผิวต่างๆนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจน ซึ่งจะดีกว่าไหมคะ ถ้ามีตัวช่วยส่วนผสมที่ต้านอนุมูลอิสระ เพื่อไม่ไปทำร้ายชั้นผิวของเรานะคะ และบำรุงผิวเสริมสร้างคอลลาเจนในตัว การฟื้นฟูผิวนะคะ ที่ถูกทำร้ายเนี่ยทำได้ยากกว่าการปกป้องผิวนะคะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยกลับมุ่งให้ความสำคัญกับการดูแลผิวพรรณมากกว่าการเลือกปกป้องนะคะ แม้แท้จริงแล้วนะคะ ผิวของเราเนี่ยถูกทำร้ายทุกวันนะคะ จากมลภาวะหรือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ไม่เหมาะสมกับหน้าเรานะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ คือความชุ่มชื้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เป็นพื้นฐานสำคัญของผิวสวย สุขภาพดี ผิวที่ขาดน้ำและขาดความชุ่มชื้นนะคะ เกิดขึ้นเมื่อเซลล์ผิวขาดน้ำและมีความชุ่มชื้นต่ำ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกสภาพผิวนะคะ แม้ในผิวมันเนี่ยก็จะส่งผลให้ผิวเนี่ยดูหยาบกร้านนะคะ แห้งเป็นขุยนะคะ ไม่มีน้ำมีนวลนะคะ อีกทั้งยังทำให้การแต่งหน้าเนี่ยไม่ติดทนด้วยนะคะ จนถึงปัญหาสำคัญคืออย่างริ้วรอยนะคะ ทำให้คนที่มีผิวอิ่มน้ำเนี่ยมีสุขภาพที่ดีกว่าและอ่อนวัยกว่าค่ะ AuRise Fresh Royal Jelly นะคะ ครีมนมผึ้งสดนวัตกรรมใหม่นะคะ ผลิตและนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศออสเตรเลียนะคะ จุดเด่นโดยใช้นมผึ้งสดมาเป็นสารตั้งต้นสูตรเลยนะคะ ตัวแรกตัวเดียวในประเทศไทย โดยผสมผสานกับคอลลาเจนนะคะ กลูตาไทโอน วิตามินซีนะคะ แล้วก็วิตามินอีค่ะ เป็นสมการบำรุงผิวฟื้นฟูผิวสู่ระดับเซลล์ เหมาะกับสภาพผิวทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะคะ เป็น Day and Night เลยนะคะ อีกทั้งยังเป็น Sleeping Mask ได้ในตัวนะคะ เรียกได้ว่าเป็น two in one เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าความชุ่มชื้นเนี่ยเป็นหัวใจหลักของสุขภาพผิวที่ดีนะคะ ครีมนมผึ้งสดตัวนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวระดับเซลล์นะคะ เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านนะคะ หน้าไม่เรียบเนียนนะคะ ผิวขาดน้ำ รูขุมขนกว้างนะคะ หน้าหมองคล้ำ มีสิวฝ้ากระและริ้วรอยค่ะ ครีมนมผึ้งสดนะคะ ได้รวมส่วนผสมนะคะ ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระให้กับเซลล์ผิว รวมทั้งยังเสริมสร้างคอลลาเจน โดยส่วนผสมหลักทั้ง ห้า ชนิดนะคะ ช่วยทำงานเสริมคุณสมบัติของกันและกันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะหนึ่งนะคะ คือนมผึ้งสดค่ะ เป็นสารตั้งต้นของคอลลาเจนเลยนะคะ เติมออกซิเจนเนี่ยให้กับผิวนะคะ ลดรอยเหี่ยวย่น กระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สองนะคะ คือวิตามิน อี ค่ะ วิตามิน อี นะคะ จะเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับผิวนะคะ ลดผิวหยาบกร้านนะคะ ปกป้องการทำลายผิวจากแสงแดดค่ะ อีกทั้งเมื่อทำงานร่วมกันกับคอลลาเจนแล้วนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงขึ้นค่ะ ส่วนผสมที่สามนะคะ คือกลูตาไทโอนค่ะ จะช่วยลดกำจัดของเสียนะคะ ออกจากเซลล์ผิว ลดการสร้างเม็ดสีมิเลนินนะคะ อีกทั้งยังส่งเสริมการทำงานของวิตามินซีและคอลลาเจนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สี่นะคะก็คือวิตามินซีค่ะ ช่วยเชื่อมโมเลกุลของคอลลาเจนให้กับผิวให้แข็งแรงค่ะ อีกทั้งยังกระตุ้นการทำงานให้คอลลาเจนเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะ สี่ส่วนผสมที่กล่าวมานะคะ มีคุณสมบัติหลักก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ เพื่อลดการทำลายของชั้นคอลลาเจน แล้วครีม AuRise ของเรานะคะ ยังเพิ่มส่วนผสมสำคัญตัวที่ห้านะคะ นั่นคือเสริมคอลลาเจนเข้าไปอีกค่ะ เพื่อเติมคอลลาเจนให้กับผิวหนังของเรานะคะ อิ่มฟูนะคะ ผิวกลับมากระชากวัยอีกครั้งค่ะครีมนมผึ้งสดนะคะ มีส่วนผสมทุกตัวเนี่ยเป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เลย และด้วยมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ ที่ควบคุมมาตรฐานคุณภาพอันดับหนึ่งนะคะ ของประเทศออสเตรเลีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ส่วนผสมหลักนะคะ คือนมผึ้งสดนะคะ ที่สกัดมาจากแหล่งธรรมชาติที่ปลอดสารพิษที่สุดในประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะได้มาจากการเลี้ยงผึ้งในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์ นอกจากนี้นะคะ ส่วนผสมของนมผึ้งสดเนี่ยมีคุณภาพสูงแล้วเนี่ยยังมีส่วนผสมของคอลลาเจน วิตามินซีนะคะ กลูตาไทโอน และวิตามินอี เกิดเป็นสมการผิวที่ balance ได้อย่างลงตัวค่ะ คุณภาพมาตรฐานระดับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสินค้าของเราเนี่ยเหมาะกับใคร ครีมนมผึ้งสดนะคะ จุดเด่นของเราเนี่ยไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ซึ่งเป็นรากฐานของผิวสุขภาพที่ดี และยังป้องกันการเกิดปัญหาผิวต่างๆค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงเหมาะกับทุกสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นผิวมันนะคะ ผิวแห้ง ผิวผสมนะคะ และเด่นๆเลยนะคะ คือรูขุมขนกระชับมากขึ้น ซึ่งมันเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณ และคุณ และคนของคุณ งงกันแล้วใช่ไหมคะ เอาเป็นว่ากระปุกเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ บอกเลยว่าลดขั้นตอนในการบำรุงผิวให้เหลือแค่ขั้นตอนเดียวเลยค่ะ ครีมนมผึ้งสดกระปุกแรกจากประเทศออสเตรเลีย Wake up to beauty ยังยังถ้าคุณยังไม่มั่นใจนะคะ วันนี้นุ้ยๆนะคะ ก็มีรีวิวของผู้ใช้จริงมาฝากกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลย
ช่วงนี้ผิวหน้าดีขึ้นได้บอกเลย ตัวนี้เลยทุกคน AuRise Whitening ครีมนมผึ้งสด จะบอกว่าชอบ texture ของครีมมากทุกคนคือแบบละเอียดบางเบา แล้วบอกเลยนะว่ากลิ่นเขาหอมออร์แกนิกเวอร์ หลังจากใช้แล้วพิมรู้สึกว่าหน้าของพิมมันนุ่มขึ้นเยอะเลยทุกคนรูขุมขนกระชับขึ้นมาก แล้วรู้สึกว่าผิวเนี่ยก็กระจ่างใสขึ้นด้วยนะทุกคน รอยคล้ำตรงใต้ตาหายไปเยอะมากๆ รอยดำรอยแดงจากสิวก็จางลงไปเยอะมากๆเลยทุกคน
ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มานะคะ หน้าก็เนียนใสไร้สิว บอกลาปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ แถมยังช่วยลดเลือนรอยดำรอยคล้ำจากสิวด้วยชอบมาก
ความรู้สึกที่หลังใช้เลยนะคะ มีความชุ่มชื้นมากๆ หน้าเต่งตึงนะคะ แล้วก็มีความเรียบเนียนขึ้นด้วย เพราะมีส่วนผสมจากนมผึ้งที่ช่วยความนุ่มนวลอ่อนโยนต่อผิว ไม่แพ้แน่นอนค่ะ ย้ำนะคะว่าทุกสภาพผิวใช้ได้ ผลลัพธ์ที่ได้หลังการทานะคะ หน้านุ่มเด้ง สีผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอต้องตัวนี้เลยค่ะ Whitening Cream
เนื้อครีมของเขาละเอียดแล้วก็บางเบาช่วยในเรื่องของความกระจ่างสว่างใส ช่วยให้สีผิวเราสม่ำเสมอ รูขุมขนเล็กลง เคลียร์รอยคล้ำเสียสะสมป้องกันริ้วรอยก่อนวัย ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะ ก่อนนอนเนี่ยเราสามารถลงเป็น sleeping mask หนาๆได้นะครับ จะช่วยฟื้นฟูผิวตื่นมาน่าจะได้อิ่มฟู ตัวนี้เนี่ยกลิ่นหอมผู้ดีมากๆเลยนะครับ ผมชอบเอาตัวนี้มาทามือด้วยนะ ป้องกันริ้วรอยก่อนวัยครับ
ที่เห็นผิวหน้าขาวใสนุ่มชุ่มชื้นแบบนี้นะคะ ดูแลได้ไม่ยากเลยค่ะเพราะมะปรางใช้ตัวนี้เลย AuRise Whitening Cream น้องเป็นครีมนมผึ้งสดจากออสเตรเลียนะคะเนื้อครีมเนียนนุ่มละเอียดบางเบาซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะมีกลิ่นหอมอ่อนๆจากออร์แกนิกนะคะ
อ คะ
ใช้ต่อเนื่องนะคะ ผิวจะขาวสว่างกระจ่างใสเรียบเนียนสีผิวสม่ำเสมอรูขุมขนกระชับ จะรู้สึกถึงผิวอิ่มฟูผิวนุ่มเด้งแถมรอยดำจากสิวจางลงไวมากครีมนมผึ้งสดตัวแรกตัวเดียวที่ผลิตส่งเข้ามาในไทยนะคะสามารถใช้ได้ทั้งชายและหญิงทาได้ทั้งกลางวันและกลางคืนจบที่กระปุกเดียวค่ะ
และ คะ
กลับมาเจอกับนุ้ยนุ้ยอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมคลิปรีวิว อยากได้ไปบำรุงผิวสุดตาร์ทกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับน้องแอดมินนะคะ สามารถไปที่ Facebook เพจ AuRise Official นี้ได้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย